วงการสีกากี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็คงจะเป็นที่ยุติ ในวันที่ 27 นี้
ใช่ใช่
นะครับก็คือถัดจากนี้ไปอีก2 วัน
อืม
เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะถึงวันที่ 27 ฝุ่นก็ตลบเป็นปกติ ความจริงก็อาจจะจบไปแล้วก็ได้
ใช่
นะครับก็คือปัญหาว่ารถไปแล้วฝุ่นมันยังคาอยู่
ใช่
เพราะว่า ผมยังเชื่อว่า ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือแม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีเอง ในฐานะประธานกตช.เนี่ย ผมว่าแต่ละส่วนก็น่าจะรู้คำตอบ
อืม
กันภายในกันอยู่แล้วว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่ความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นหน่วยงานที่มีกำลังมาก มีงบประมาณ อาจจะไม่มากเมื่อเทียบกับจำนวน นี่ไม่ถึงงบประมาณในระบบ แต่งบประมาณนอกระบบนั้นไม่เป็นสองรองใคร
ใช่ใช่
เป็นงบประมาณที่ ประชาชนทั่วไป ไม่มีใครเห็นตัวเลข ชัดเจน มีแต่การคำนวณผลการศึกษาผลการวิจัย และก็ไม่เคย ที่จะแก้ไขปัญหาใดๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับธรรมชาติ ของการแต่งตั้งในแต่ละครั้งแต่ละคราวปัญหาก็แตกต่างกันไป เหมือนครั้งพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดากับพลเอกเอก
เออเออ
นะครับเขาก็ใช้วิธีแก้ไขปัญหากันก็คือว่า เมื่อพลตำรวจเอกจักรทิพย์บิ๊กแปะขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้พลเอกเอกเนี่ย ไปเป็นปลัดสำนักนายก
ใช่
ก็สมบูรณ์กันทุกทางก็คือหมายความว่า ถ้าพลเอกเอกเลือกได้ก็คงจะไม่เลือกไปละ แต่หมายความว่าตำแหน่งที่เลือกไม่ได้แล้วก็ดีที่สุด
เออใช่
เพราะว่านั่งเป็นรองผบ.ตร.ก็ดูกระไรอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ไปนั่ง เป็นหัวแถวเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ในระดับ 41ซึ่งความจริงโดยฐานะความเป็นซีเนี่ย
อืมอืม
ก็หมายความว่าดูจะเหนือกว่ากันเสียด้วยซ้ำ
ก็เต็มแล้ว ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าถามความอยาก ระหว่างผู้กำกับกับรองผู้การนั่นแหละ <laughs> ถ้าอายุราชการเหลือไม่เพียงพอที่จะไปเป็นผู้การได้
เออ ก็อยู่ร่วมกับดีกว่า
คนก็ขอเป็นผู้กำกับเสียดีกว่า คราวนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่า2 วันนี้ก็ยังฝุ่นตลบ แน่นอนที่สุดนั้นพอเริ่มลงมือเนี่ยไอตอนขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่ตอนลงเนี่ยมันจะยาก
เออ
กรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยผมว่าในชีวิตเขาผ่านมา2 ครั้งเนี่ย
อืม
ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ถ้าเป็นแมวก็ ไม่ใช่9ชีวิตมันประมาณ27ชีวิตแหละ
เออ
นะครับก็รอดพ้น แบบคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกแต่ว่าก็สปีดโบ๊ทติดเทอร์โบนะ
อืม
พอรอดมาก็ได้คืนในเวลาที่เสียไปทุกครั้ง เขาเกิดวันที่29ตุลาได้แถมไปอีกปีหนึ่ง
ใช่ได้
นะครับก็คือหมายความว่าตั้งแต่1ตุลาก็บวกอายุราชการไปอีกปี7
เพิ่ม
ปีในเวลามันเยอะ
อืม
ขนาดพลเอกจักรทิพย์พลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยอยู่5 ปีคนยังเห็นว่านานเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้น7 ปีนี่มันเป็นเวลาที่อลังการงานสร้าง
เออ
ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า เอาปีแรกให้ได้ซะก่อน <laughs> เพราะผมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ ที่ปฏิบัติการตั้งแต่เช้าวันนี้นั้นเนี่ย มันจะลามไปถึงไหน
อืม
นะครับลามไปถึง ให้ทำให้คุณสมบัตินะครับจะเป็นปีนี้ปีหน้า ขาดหายไป ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันไป เพราะผมเชื่อว่าเป็นการลงมือที่ ตัวของ บิ๊กโจ๊กเองเนี่ยเขาก็ไม่ทันการอ่ะ เพราะว่าถ้ารู้กันมาก่อนคงไม่แต่งชุดนอน
เออ
นะครับคงแต่งชุดเครื่องแบบรอแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโดยสถานการณ์เนี่ย คือวงการตำรวจเนี่ยนะครับ เป็นวงการที่ถ้าใครไม่ศึกษาเนี่ยมองแค่ภายนอกเนี่ย เราจะเข้าใจคนละอย่าง เพราะฉะนั้น ยิ่งกว่านะครับสัจธรรมทางการเมืองคำอำนาจและผลประโยชน์ไม่มีอะไรที่ใหญ่กว่า แต่อย่างไรก็ตามนั้น หลังวันที่27ก็ต้องคิดม้วนเหมือนกัน
เออ
แต่ปัญหาว่าจะม้วนอย่างไรเพราะว่ามันผูกพันต่อไปอีกปีหน้า
ครับ
นะครับและปีต่อๆไป ซึ่งเนี่ยนะครับที่เราพยายามพูดกันมาโดยตลอดนั้น คือการปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิรูปตำรวจพูดสั้นๆเนี่ย ก็ควรที่จะเกิดขึ้นกันได้เสียที
อืม ใช่
เพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันช็อกผู้คนกันทั้งหมด
อืม
มีเรื่องถูกจับโยงโยงซ้ายโยงขวากันมากมาย นะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า2 วันนี้ความจริงควรจะจบแต่ว่าระดับนี้ นะครับบางทีมันหาทางม้วนยาก
อืม
ผมเองก็เคยเห็นข้าราชการในระดับถัดๆไปนะ ในตำรวจเองก็มีอะไรก็มีเนี่ย พอตั้งอะไรกันเรียบร้อยมันก็จะจบแต่ปัญหาว่าพอมันเป็นคดีความเนี่ย
อืม
นะครับพอเป็นคดีความดำเนินคดี ฝากขังกันแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ใช่
นะครับมันก็จะเป็นเรื่องยากตามลำดับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมว่า ทั้งคนปฏิบัติการและคนถูกปฏิบัติการก็ต้องตั้งหลักกันเหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ย ก็ต้องดูกันอย่างลึกซึ้ง นะครับใจเย็นๆนะครับและก็มองสภาพด้วยความเป็นจริงแต่มันชี้ให้เห็นว่า กระบวนการยุติธรรมมันควรจะปฏิรูปกันอย่างครบถ้วนนะครับนอกจากตำรวจแล้ว ทั้งโครงสร้างนะครับที่เกี่ยวข้อง กับกระบวนการนี้นะครับไม่ว่าคือศาลอัยการเนี่ยเขาไปไกลแล้ว นะครับเหลือตำรวจเหลือราชทัณฑ์และคุมประพฤติ
ใช่
ก็เหลือตำรวจคุกและก็คุมประพฤติ คุมประพฤติคือมีหน้าที่ตอนนี้ คือติดกำไล EM คือได้ดูแลอย่างคือกำไล EM อำนาจจากถ้าราชทัณฑ์จะเป็นตรวน
ใช่
นะครับตรวนก็ยกระดับมาเป็นกุญแจมือกุญแจเท้า นะครับสมัยก่อนเช้ามานี่เสียวหน้าแข้งเวลาจะขึ้นศาลต้องติดคุก
เออเขาตี
ผมนี่ทะเลาะกับใครก็ได้ยกเว้นในพวกตีตรวน <laughs> จะต้องยอมอยู่พวกหนึ่งเพราะว่าถ้ามันตีผิดหน้าแข้งไปเลยนะครับเช้านี่ก็ขาสอดไปนี่ลุ้นขาซ้ายเสร็จลุ้นขาขวา
เออ
นะครับ แล้วก็ต้องเชือกผูกดึงเดินเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย พวกโทษประหารชีวิตต้องตีตรวน24ชั่วโมงเนี่ย บางคนหลังจากถอดตรวนเดินไม่เป็นเลยนะ แล้วก็คดีในบางคดีที่ยังถูกฝากขังอยู่ตีตรวนเนี่ย พอตอนอาบน้ำนี่เสียงตรวนเนี่ยนะครับต้องทำความสะอาดตลอดนะเพราะเป็นสนิมต้องกินเนื้
เออ ตอนนี้ไม่ได้กินเนื้อเออ
อนะครับ ผมว่านี่นะครับกระบวนการยุติธรรมที่เหลือเนี่ยนะครับ ที่จะต้องปฏิรูปจัดระบบกันใหม่ อย่างน้อยที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ระบบคุณธรรมระบบที่มันถูกต้องเนี่ย จะได้เริ่มการปฏิบัติ เพราะว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันได้รับการปฏิรูปและยุติธรรมเสียเองแล้วเนี่ย ก็จะได้อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ นะครับปัญหาต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าเพราะกระบวนการนี้เนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องความยุติธรรมเสียเอง
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเรียกร้องหาความยุติธรรมบางทีเรากระซ้าว่า ไปเรียกร้องทำไม มันไม่ได้หรอกที่ไม่ได้ไม่ใช่เขาจะไม่ให้แต่เขาไม่มี
เขาก็ไม่มีเหมือน
เขาก็ไม่มีเหมือนกัน
เพราะเขายุติธรรมไปหมดแล้ว
เขายุติธรรมหมดแล้ว มันบางทีมันก็ต้องมาบอกเราวันหลังมันบอกมันต้องมาเรียกร้องกับเราเหมือนกันมันก็ขอความยุติธรรมเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นอุทาหรณ์ใหญ่แต่ว่าหน้าข่าว ก็คงจะยึดทุกแพลตฟอร์ม นะครับกรณีของบิ๊กโจ๊กนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้จนกระทั่งบัดนี้ แต่2วันนี้ผมเข้าใจว่าก็คงจะเริ่มจางแต่ว่า มันจะลุกลามขนาดไหนอาจจะไม่จางก็ได้นะ คือหมายความว่าพอมันเป็นคดีแล้วมันต้องฮึดสู้กัน
เออ
นะครับหรือว่าคุยกันจบหรือว่าจะอย่างไรก็ตาม ต้องดูอย่างตั้งใจ เราคนนอกนี่ผลีผลามไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับกลายเป็นคนละเรื่องเลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองก็เคยเห็นหลากหลายแวดวง
อืม
นะครับไม่ใช่เฉพาะตำรวจ <laughs> หลายหน่วยงานเคยเห็น หลากหลายสถานการณ์แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง มองปรากฏการณ์ที่แท้จริงซึ่ง มันลึกลับซับซ้อนนะครับมากมาย ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติความจริงก็เป็นแดนสนธยา แดนหนึ่งเหมือนกัน
เออ
นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราวอำนาจผลประโยชน์ทับซ้อนไอ้ในระบบนี่นะครับอ่อนด้อยที่สุดแต่นอกระบบเนี่ยติดอันดับ
ใช่
คือในระบบเงินเดือนความเป็นอยู่นี่ทุเรศที่สุด
ครับ
นะครับยากลำบาก ดิ้นรนขวนขวายไอ้นี่ในระบบ แต่นอกระบบนั้นเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ต่างจะรู้กันว่ามันอยู่ในสถานการณ์ไหนอย่างไร